ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บShow อย่าลืม
อุ้ยหล่อจังเลยค่ะ ลืมหมดแล้ว
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
น่ากดมาก ๆ เลยค่ะ
Subscribe เหรอ
เอ้ย ค่ะ
ไม่ใช่พี่โดมนะ
ค่ะ
งานงานหนึ่งครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ชื่องานว่า KATHYZ LAB Presents Beauty of the Universe นะครับ ซึ่งจะเป็นงานเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่สุดยิ่งใหญ่ของสาวคนหนึ่งที่เซ็กซี่มากนั่นคือ คุณกระแตอาสยา
นี
ม
่
วันนั้นเขาจะเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ชื่อว่าคาริสตาแล้วก็ลาวิสเต้สองตัวนะฮะ
ซึ่งภายในงานนะคุณผู้ชมเขาจะมีผู้เข้าประกวด Miss Universe นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะ มารวมตัวกันอยู่ในงานนี้นะ พร้อมด้วยเหล่าดาราเซเลบนะคะ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะคะ คือทุกคนเนี่ยดัง ๆ แล้วก็ว้าว แล้วก็ว่าอ้ายทุกคนลดมากจริง ๆ ไปอยู่ในงานนั้น และที่สำคัญเขามีคอนเสิร์ตด้วยนะ มีคอนเสิร์ตพี่เวไทเทเนียมนะคะ คุณปางปางทิพย์นะคะ แล้วก็ศิลปินหนุ่มที่เรียกว่าเอ้ยเหลืออย่างนี้เลยต้าอูต้องไปดู คือวันนี้กระแตคุณกระแตกับคุณโตชิเขาฝากคลิปมาเชิญชวนด้วยอ่ะไปดูคลิปกันนิดนึงค่ะ
ชีวิตที่เคยจัดเลยกับอีเวนต์ครั้งนี้เรียกว่าเป็นอีเวนต์ระดับโลกค่ะ เพราะนี่คือการเฉลิมฉลองการเปิดตัวแบรนด์อาหารเสริมของกระแต เป็นการนำเสนอความภาคภูมิใจของผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทย อุตสาหกรรมความงามไทยที่สู่เวทีระดับโลก เพราะนี่คืออาหารเสริมที่มีนวัตกรรมเหรียญทองระดับโลกนั่นเองค่ะ หก พฤศจิกายนนี้ค่ะ กับงานอีเวนต์ Grand Opening อย่างเป็นทางการกับ KATHYZ Labs นะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยแต่บอกเลยว่า โอ้โห งานไม่ใหญ่ค่ะ แค่มีผู้เข้าประกวดจากเวที Miss Universe กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกมาร่วมเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็มีโชว์พิเศษค่ะ รวมถึงมินิคอนเสิร์ตด้วยจากน้องต้าอูนะคะ แล้วก็พี่เวดาบอยเว รวมถึงน้องปางทิพย์ แล้วก็ยังมีแขกผู้มีเกียรติดารา แล้วก็ศิลปินมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับความภาคภูมิใจในแบรนด์ไทยระดับโลกค่ะ ที่ ICONSIAM นะคะ Suralai Hall ชั้น เจ็ด ค่ะ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ มาหน้างานนะคะ ก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ได้ที่ เค ที กระแตค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็ support แบรนด์ไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ แล้วเจอกันในค่ำคืนแห่งความงามระดับจักรวาลกับ KATHYZ Lab Beauty of the Universe ค่ะ
ต้องปังมากแน่
เพราะว่าอะไรมะ organize ที่จัดงานเนี่ยคือบริษัท
ครับ
Orange Mama ซึ่งคุณเห็นแล้วว่าเขาจัด Miss Universe ปทุมธานีได้เลิศได้ปังขนาดไหน งานนั้นจะต้องเลิศและปังมาก ๆ แน่นอน
คุณส้มเขาทำอะไรเล็ก ๆ ไม่เป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่จัดที่ Suralai Hall นะครับ
จริง เพราะฉะนั้นไปดูกัน
ชั้น เจ็ด ICONSIAM นะฮะ ต้องปังมาก ๆ ล็อกคิวนะครับ ใครไปได้ไปนะฮะ วันที่ หก พฤศจิกายนนี้นะครับตั้งแต่
ซึ่ง Product ตัวนี้ของเขาคือเปิดมานานแล้วนะ แล้วกินดีด้วย
ฮะ
นี่เขาเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ใช่นะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกสามารถรับชมไลฟ์ได้นะครับ ผ่านทางไลฟ์สดนะฮะ ผ่านทาง Facebook ของ เค ที กระแตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ชมสด ๆ ได้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ดูรายการคุยแซ่บShow จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe แบบโซโซโซเสียเสียเสีย
แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ
จ้า